Bambi Garden สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแนะนำประเภทขวดนมให้คุณลูกค้าดูกันนะคะว่าในส่วนของพวกกลุ่มขวดนมแล้วก็อุปกรณ์ในการล้างต่างๆมีอะไรบ้างเนาะ
สวัสดีค่ะ ตัวโอลาตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีสองแบบนะคะ ก็จะมีเป็นตัวสี่ออนกับตัวแปดออนนะคะ ตัวนี้เขาจะใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ขวดเขานะคะจะเป็นวัสดุเกรดการแพทย์เลยนะคะ ตัวนี้
ค่อนข้างนุ่มเลย
ค่อนข้างนุ่มเลยนะคะ จุกเขานะคะก็เขาก็จะเป็นจุกแบบอ่าจุกแบบว่า
เป็นคล้ายๆ extra soft ค่ะก็คือ่นุ่มมากเลย
ใช แล้วก็จะเป็นสูญอากาศด้วยนะคะ ตรงนี้ ตัวนี้ที่ร้านนะคะก็จะเป็นแบบเป็นแบบสีสันแบบเป็นขวดสีพาสเทลนะคะ
สีมีให้เลือกเยอะเลย
ก็จะมีแบบว่ามีสีหลายแบบนะคะ ให้คุณแม่มาเลือกชมที่หน้าร้านได้เลยค่ะ ถ้าเป็นตัวขนาดออนนะคะ จะอยู่ที่ถ้าเป็นขวดเล็กตัวนี้
จะมีตั้งแต่สี่ออนด้วยแล้วก็มีแปดออนด้วยค่ะ
จะอยู่ที่สี่ออนนะคะ ใช่ ถ้าตัวสี่ออนนะคะ จะเหมาะสำหรับน้องตั้งแต่แรกเกิดจนถึงสามเดือน แต่ถ้าตัวแปดออนจะเหมาะสำหรับน้องตั้งแต่
จริงๆก็สี่เดือนขึ้นไปก็ได้เนาะ
สาม สี่เดือนขึ้นไปก็ได้ค่ะ
จนกระทั่งโตก็คือได้เลย
ใช่ ส่วนตัวสี่ออนตัวนี้นะคะ จุกเขานะคะเอ่อจุกเขาก็จะเป็น slow flow นะคะเป็นตัวนี้เลย
นี่
เป็นจุกแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นตัวแปดออนนะคะ ตัวนี้จุกเขาก็จะเป็น medium flow นะคะ
medium flow
ตัวนี้
จริงๆข้อแตกต่างค่ะก็คือว่าจะเป็นไหลช้ากับไหลปกติซึ่งถ้าเป็นตัว slow flow เนี่ยก็คือป้องกันทำให้ลดปัญหาการสำลักได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็จะไม่เหมาะในกรณีของน้องที่เริ่มโตหรือว่าดูดเก่งแล้วเพราะว่า slow flow ก็คือไหลช้าเนาะตามชื่อเลยบางคนก็ไหลไม่ทันใจอย่างเงี้ยค่ะก็งอแงได้ก็เลือกให้เหมาะสมตามช่วงวัยได้เลย ค่ะถ้าชอบก็แวะเข้ามาดูที่ร้านกันได้เลยนะคะ